สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะน้ำจะมาพูดถึงแป้งนะคะ ราคาไม่เกิน 70 บาทนะคะ ในเซเว่นอีเลฟเว่นคือน้ำผึ้งไปเซเว่นมา แล้วก็เห็นแป้งเนี่ยเขาเรียงกันอยู่ 3 ยี่ห้อ ในราคา 59 69 ประมาณนี้นะตลับละไม่เกิน 70 บาทเท่านั้นนะคะ ก็จะมีของ Maybelline แล้วก็ของ 12 Plus แล้วก็ของ Cathy Doll นะน้ำก็ยังไม่เคยลองใช้นะทั้ง 3 แบบนี้นะคะแต่ก่อนหน้านี้น้ำเคยทำไปแล้วแป้งของในเซเว่นนะก็2ตัวนั้นก็จะเป็นของ Cathy Doll นะคะแล้วก็ของมิสทีนอันนั้นก็ใช้ดี แล้วก็มาเจอ Cathy Doll อีกตัวหนึ่งอันนี้มันเป็นตัวใหม่นะคะน้ำก็เลยสนใจว่ามันน่าสนใจอยากจะลองดูเดี๋ยวมาทาให้ดูกันว่ามันโอเคไหมนะแต่บอกก่อนว่าสีเขามีให้เลือกอย่างละสีเท่านั้นเองนะคะก็ทำออกมาแค่อย่างละสีที่ขายในเซเว่นนะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าแต่ละสีมันดีหรือเปล่าไปชมกันเลยค่ะ ค่ะมาถึงตัวแรกนะคะน้ำจะมาพูดถึงแป้งตัวนี้ก่อนในราคา 59 บาทนะเป็นของMaybelline New York นะคะก็สีเบอร์ 01 นะคะสี light นะก็คือจะมีสีเดียวนะในเซเว่นนะคะก็แพ็กเกจเขาก็จะเป็นแบบนี้ แบบนี้นะคะก็จะเป็นสีชมพูนะแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นสกรีนว่า Maybelline นะคะแล้วก็ จะบอกว่าทางแบรนด์เนี่ยเขาบอกว่าเป็นแป้งผสมรองพื้นนะคะควบคุมความมันนะแล้วก็ผสมสารป้องกันแสงแดดนะคะก็คือเขามี SPF นะ 32 PA บวกบวกบวกนะคะ3บวกด้วยกันนะแล้วก็สามารถกันแดดนะคะแล้วก็เขาบอกไว้ว่าติดทนยาวนานนะ แล้วก็ปรับผิวกระจ่างใสทันทีนะคะหลังจากที่เราทานะแล้วก็ปกปิดริ้วรอยจุดด่างดำรูขุมขนเขาพูดเหมือนกับประมาณว่าเขาเคลมเหมือนกับประมาณว่ามันสามารถปกปิดได้ดีนะคะแล้วก็ปรับผิวให้เรียบเนียนนะสีผิวสม่ำเสมอนะเดี๋ยวมาดูกันว่าข้างในก็เป็นยังไงนะข้างในเขาจะเป็นแบบนี้ เห็นไหมว่าเขามีกระจกมาด้วยนะคะแล้วก็ให้พับมา นี่นะคะ เป็นแบบนี้นะคะก็จะเป็นสี light นะน้ำไม่รู้ว่ามันจะแบบเข้ากับสีผิวน้ำหรือเปล่านะปกติถ้าแป้งเนี่ยน้ำจะใช้ประมาณเบอร์2นะคะก็ใช้แบบผิวกลางๆนะ เดี๋ยวมาดู ขาวจริงอ่ะ สีจะออกขาวๆนะคะ คิดว่าน่าจะทาไม่ได้รอยซะขนาดนี้นะน่าจะใช้เป็นแบบว่าไฮไลท์มากกว่านะคะแล้วมันมีสีเดียวด้วยนะแต่ว่า โดยรวมนะว่าราคาแค่59 บาทมันก็โอเคอยู่นะเอาไว้ไฮไลท์ได้นะคะสำหรับคนที่ผิวขาวเนี่ยน่าจะใช้ได้แต่ว่าถ้าคนผิวสองสีนะอย่างนั้นนะคะแล้วก็ผิวเข้มอะไรอย่างเงี้ยใช้ไม่ได้แน่นอนนะบอกเลยนะ59 บาทก็ลองไปซื้อดูนะคะถ้าอยากรู้ว่ามันติดทนนานหรือเปล่าเพราะว่าน้ำยังไม่ได้ลองใช้นะคะแล้วก็ต่อไปตัวนี้ก็59 บาทอีกเหมือนกันเป็นของ 12 plus นะคะ BB Power นะคะก็จะมี SPF 25 PA บวกบวกนะคะเขาบอกว่าบางเบาเนียนใสคุมมันนะ ข้างในของเขาเนี่ย จะเป็นแบบนี้ สีชมพูเหมือนกันเลยเห็นไหม แล้วก็ ข้างในของเขา เขาก็จะมีกระจกอยู่น้อยนึงน้อยเดียวนิดเดียวเองเห็นปะแพ็กเกจเมื่อกี้สวยกว่าเนาะแล้วก็ สีเนี่ยที่น้ำเลือกมา มันจะเป็นสีเบอร์2นะคะ C2 นะสำหรับผิวกลางนะคะก็หรือผิวสองสีนะคะก็เดี๋ยวมาทาให้ดูกัน จริงๆแล้วอ่ะการซื้อของแบบว่าราคาถูกๆเงี้ยในเซเว่นน่ะเขาทำออกมาขนาดเล็กนะว่ามันก็ดีนะช่วยแบบว่าให้แบบว่าเราอ่ะได้ลองใช้นะคะว่าเราชอบหรือเปล่าเนาะถ้าเราแบบว่าชอบแล้วจะได้ตัดสินใจซื้อแบบว่าเป็นตลับใหญ่ตลับจริงของเขานะคะก็จากที่ทาแล้วนะคะ มันก็ ไม่ปกปิดนะแต่ว่าเขาให้แบบว่าความเรียบเนียนนะคะ เห็นไหม คือถ้าน้ำใช้เนี่ยน่าจะใช้ได้นะคะเพราะว่าสีมันค่อนข้างเห็นไหมมันจะแตกต่างกันนะคะอันนี้แบบสีไลท์นะของ Maybelline เนี่ยเขาจะขาวแล้วก็อันนี้ของ 12 Plus นะคะก็ปกปิดได้แบบว่าธรรมดามากเลย แต่ว่าให้ความรู้สึกว่าบางเบานะเรียบเนียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ต่อไป ตัวนี้เนี่ยจาก Cathy Doll นะคะตัวนี้จะแพงที่สุดละ69 บาทแต่น้ำรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะคะก็เลยหยิบมาเขามีชื่อว่า Cathy Doll นะ Oil Control นะคะ Film Pack นะคะ Translucent นะก็จะเป็นแป้งเบอร์เดียวเลยไม่มีเบอร์อื่นนะเป็น Translucent ก็คือแป้งโปร่งแสงนะคะ แล้วก็ เขาบอกอะไรอีกเป็นแป้งซับมันนะคะโปร่งแสงลดมันลดสิวรูผิวฟิตเหมือนกับว่าช่วยกระชับรูขุมขนอะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาดูกันเนี่ยคือตลับของเขานะคะก็จะเป็นตลับออกสีเขียวมิ้นท์น่ะ ข้างหน้าเขาก็จะบอก Oil Control Film Pack นะคะ แล้วก็กระจกของเขากระจกของเนี้ยน้ำชอบอ่ะ คือเขาทำเดี๋ยวนี้ ไอตัวที่มันคือแป้งที่มันขายในเซเว่นน่ะเขาทำราคาถูกจริงแต่ว่าด้วยแพ็กเกจของเขาแต่ละเจ้าที่เขาทำแต่ละแบรนด์ที่เขาทำออกมาเนี่ยไม่ก้องแก๊งเลยนะมาดูกันแล้วก็พับของเขาเนี่ย ก็เป็นสไตล์ของ Cathy Doll นะคะเขาก็จะมาพับแบบว่า น่ารักเล็กๆน้อยๆแบบนี้นะ ก็ข้างในของเขาก็จะเป็นแป้งสีขาวแบบนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย แล้วก็เดี๋ยวมาลองดูกันอันนี้น้ำเช็ดแล้ว เขาบอกว่าเป็นแป้งโปร่งแสงก็คือพอทาแล้วมันก็จะต้องกลืนเข้าไปกับผิว เห็นไหมคะ ก็ ยังไม่กลืนนะ อาจจะต้องรอให้เขาเซ็ตตัวสักพักหนึ่งอ่ะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวน้ำจะลองทาดูก่อน หรือมันแบบว่าคล้ายๆกับแป้งจอห์นสันหรืออะไรอย่างนี้เนาะน้ำคิดว่าประมาณนั้นนะก็จะออกขาวนิดๆนะคะถึงจะโปร่งแสงแต่ว่าก็ยังเห็นอยู่เห็นไหม ก็ไม่ได้ปกปิดนะคะแต่ว่าถามว่าเรียบเนียนไหมเนียนมากเลยอ่ะพอทารู้สึกว่า ผิวแบบเรียบเนียนอ่ะแล้วก็กลิ่นแป้งของเขาอ่ะ มันจะมีกลิ่นหอมนิดๆนะคะแต่ก็น้ำว่าก็โอเคอยู่นะเดี๋ยวไว้แบบทาในวันที่แบบว่าสบายๆอะไรอย่างเงี้ยไม่อยากแต่งหน้าหนักอะไรอย่างงี้เนาะโอเคก็มีแค่นี้ถ้าสนใจกันก็ลองไปหาดูในเซเว่นนะคะน้ำคิดว่าน่าจะมีแทบทุกสาขาแล้วล่ะแล้วก็ตอนนี้เซเว่นเขาก็พยายามเหมือนกับว่าหาแป้งหาเครื่องสำอางราคาถูกเนี่ยมาลงเนาะแล้วก็เห็นมีหลายๆตัวนะแต่ว่า3ตัวนี้น่าสนใจที่สุดแล้วนะคะก็โอเควันนี้น้ำลาไปก่อนอย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้น้ำด้วยด้วยการกด Subscribe นะคะในช่องนี้ใครยังไม่กดกดให้น้ำด้วยนะคะแล้วก็เข้าไปกดถูกใจกันใน Facebook Fanpage Luxury GN นะคะในนั้นก็จะมีข้อมูลข่าวสารความสวยความงามที่อย่างที่น้ำบอกทุกครั้งนะน้ำก็จะพยายามอัพข้อมูลต่างๆนะคะลงในเพจทุกๆวันนะคะแล้วก็ใน Instagram พิมพ์คำว่า luxurygn_official ทั้งหมดน้ำจะแปะลิงก์ให้ข้างล่างเหมือนเดิมแล้วก็ถ้าอยากให้น้ำทำอะไรนะคะมีคำติชมหรือว่าคอมเมนต์อะไรใส่ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะแล้วก็คลิปต่างๆนะคะอยู่ตรงนี้เหมือนเดิม2คลิปนี้แล้วก็คลิปอื่นที่น้ำทำไว้อยู่ตรงนี้นะคะสามารถเข้าไปดูได้นะคะว่าน้ำทำอะไรไว้บ้างวันนี้น้ำลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ